อ่านเพิ่มเติมความหมาย มาดูรูปแรกนะครับ รูปนี้เป็นรูปมะม่วงนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ ต่อไปนะครับ เป็นรูปสถานีรถไฟฟ้านะครับ สถานีรถไฟฟ้า ต่อไปมาดูคำศัพท์และก็ความหมายอื่นๆนะครับ มาดูคำแรกนะครับ กองกลาง หมายถึงสิ่งที่กันไว้เป็นส่วนรวม คำต่อไปนะครับ เงอะงะ หมายถึงแสดงกิริยาอาการเคอะเขิน ไม่แนบเนียน เพราะหย่อนความชำนาญ ทุ่ม หมายถึงวิธีนับเวลา ซึ่งเรียก หกชั่วโมงแรกของกลางคืน ตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ว่า หนึ่งทุ่ม ถึง หกทุ่ม แต่นิยมเรียก หกทุ่ม ว่า สองยาม หรือเที่ยงคืน คำต่อไปนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ ที่เราเห็นรูปเมื่อกี้นะครับ อยู่ข้างบน หมายถึง ชื่อมะม่วงชนิดหนึ่ง เมื่อสุกมีรสหวาน ใช้กินกับข้าวเหนียวมูน ต่อไปนะครับ มูน หมายถึง การนำน้ำกะทิผสมน้ำตาลทรายและเกลือ เคล้ากับข้าวเหนียวที่นึ่งแล้ว ขณะกำลังร้อนๆ เรียกว่า ข้าวเหนียวมูน เมาคน หมายถึง อาการวิงเวียน คลื่นเหียน อยากอาเจียน เพราะอยู่ในหมู่คนมากๆ ต่อไปนะครับ เมารถ หมายถึง อาการวิงเวียน คลื่นเหียน อยากอาเจียน เพราะโดยสารรถ มาดูหน้าต่อไปนะครับ รสชาติ หมายถึง รส เช่น อาหารรสชาติแตกต่างกัน ลางเนื้อ ชอบลางยา หมายถึง ของสิ่งเดียวกัน ถูกกับคนหนึ่ง แต่ไม่ถูกกับอีกคนหนึ่ง สถานีรถไฟฟ้า หมายถึง ที่พัก หรือที่ทำการของรถไฟฟ้า เช่น สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน หัวแข็ง หมายถึง แข็งแรง ทนทาน ไม่ใคร่เจ็บป่วย เช่น เด็กต่างจังหวัด มักหัวแข็ง ไม่เจ็บป่วยง่ายๆ วงเล็บเปิด สำนวน วงเล็บปิด หิวข้าวจนตาลาย หมายถึงอาการหิวข้าวมากจนคล้ายจะเป็นลม หน้าซีดเป็นไก่ต้ม หมายถึงหน้าขาวซีดไม่มีเลือดเพราะเหนื่อยมาก หรือหิวมากเป็นต้น เปรียบได้กับสีของไก่ที่ต้มสุก อ่านประโยค ถ้าเราอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย เรามักจะมีอาการเงอะงะ ชาวต่างชาติชอบรสชาติของอาหารไทย เช่น ต้มยำกุ้ง ผัดไทย นักเรียนรวบรวมเงินเป็นกองกลาง เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของห้อง คนมักยืนเข้าแถวรอรถที่สถานีรถไฟฟ้า เช่นเดียวกับที่ป้ายรถประจำทาง เปิดหน้าต่อไปนะครับ